สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกับเกมKingdom Heroes M นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน เกี่ยวกับการลงดันของเลเวล 10 นะครับ ให้แบบว่ารวดเร็วในการจบดันนะครับ สำหรับหลายคนอาจจะรู้แล้วก็ ยังไงก็ ติชมหรือแนะนำได้นะครับ โอเค ไปลุยกันเลย โอเค พอเมื่อเราเข้าดันแล้วใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ เราจะเห็นปุ่ม เป็นรูปเขาเรียกอะไรนะ รูปเป้าเหรอ อ่ะ ประมาณนั้นตรงที่มาผมนะ กดเข้าไปปุ๊บ อาจจะมี monster โชว์ขึ้นมาครับ ในละแวกรอบตัวเรา โอเค ดันเลเวล 10 ก็คือให้ตี lady งูครับ ปุ๊บ พอตี lady งูเสร็จ หัวหน้ามาเฟียก็จะเกิดนะครับ เราไม่ต้องมานั่งตีพวก ตัวอื่นเลย ทำให้เสียเวลา อ่ะ พอตีหัวหน้ามาเฟียปุ๊บธงเกิดครับ ประตูวาร์ปเปิดทันที อ่ะ เสร็จแล้วเราเข้า warp ต่อไปเห็นไหม ไวมาก เราหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า เอ้ย ขี้เกียจแบบหาไม่เจอต้องมานั่งไล่ตีหรือบอทตีเกือบทุกตัวอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้อง อ่ะ วาร์ปที่2นะครับ ก็คือ พลทวนยาว C พลทวนยาวนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันย่อมาจากไหนนะไอตัว C อ่ะ พอเคลียร์ตัวทวนยาวปุ๊บธงเกิดแล้วก็เคลียร์เข้าวาร์ป ง่ายมาก ส่วนวาร์ปที่2นี่เข้าจากหลังจากวาร์ปที่2ปุ๊บ วิ่งยาวไปที่จุดวาร์ปที่3นะครับ อันนี้ ของดันเลเวล 10 ไม่ต้องตีนะครับ เข้าวาร์ปได้เลยทันที นะครับ แล้วก็เปิดไอ้ล็อกไอ้นี่ทิ้งไว้ครับ ล็อกชื่อไว้ อ่ะ พอมาวาร์ปสุดท้ายก็ ฆ่ารองผบ.2ตัวนะครับ เสร็จแล้วบอสใหญ่จะเกิด อ่ะ แล้วก็ล็อกบอสเลย2ตัว อันนี้มีประโยชน์ กับการล่าบอส ใน map เหมือนกันนะครับ map ทั่วไปเนาะ เวลาเราแบบบางคนอาจจะไม่รู้ว่าคลิกไม่โดน คลิกโดนแต่ลูกน้องอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถใช้ปุ่ม ล็อกเป้าตรงเนี้ย เลือกแต่บอสได้นะครับ มันสะดวกสบายมาก อ่ะ เดี๋ยวผม ไล่ให้ทุกดันเลย นะ สะดวกดี เอ้ย จะได้ จบในคลิปเดียวไปเลย ต่อไปดัน 20 นะครับ ดัน 20 เนี่ย จะ ใกล้เคียงกับดัน เลเวล 10 ครับ โอเค อ่ะรอล็อกเลยครับหัวหน้าผู้ฝึก ขนันหยาง ฆ่าเสร็จปุ๊บเราไปเกือบใกล้ๆวะประตูวาร์ปไอตัว monster C C ดอทดาบใหญ่เกิด โอเค เคลียร์ธงครับประตูวาร์ปเปิด เข้าวาร์ป โอเค อันนี้เราสามารถเข้าวาร์ปได้เลย นะวาร์ปที่2เลยเราสามารถเข้าวาร์ปได้เลยไม่ต้องตี แล้วก็ ตอนที่3ก็คือเคลียร์บอสนะครับแล้วก็ประตูวาร์ปก็จะเปิด โอเค เคลียร์บอสปุ๊บประตูวาร์ปเปิด โอเค อ่ะอันนี้เราให้เราเคลียร์รองผบ.เหมือนเดิมนะครับ2ตัว เอาอย่าซนซี่ รองผบ.มันจะขี่ม้าอยู่ตัวเดียวเนาะ โอเค แล้วบอสก็จะเกิด โอเค หลังจากนี้ก็จะจบดันครับ ก็โดยประมาณคือ ดันที่เวล20อะจะใกล้เคียงกับดันเลเวล10ครับก็คือมันจะให้ตีพวกลูกน้องแล้วธงจะเกิดแล้วก็เปิดประตูวาร์ป อะไรประมาณนี้ นะครับส่วนดันที่30 40เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันเนาะ30 40 50ผมลงให้หมดเลย จบในคลิปเดียว ตอนแรกว่าจะทำคลิปเดียวเอ้ยมันสั้นเกินสั้นไป คลิปเดียว ไวสุดละ ไป ดัน30ต่อ โอเค เข้าวาร์ปดัน30โอเค พอเข้ามาปุ๊บ เราหานี่เลย นายพล ตัวนายพลนะขี่ม้าสีดำนะจะมี2ตัวในแบบนี้ เคลียร์ปุ๊บบอสหน้าวาร์ปจะเกิดตัวหนึ่งนะครับ รีซก โอเคเราเคลียร์บอสกด buff ก่อน โอเค โอเค warp เปิดแล้วเราก็เข้าไป warp ที่2นะครับ warp ที่2นี่ก็ ตีนายพลตัวเดียวนะครับ แล้วก็บอสเกิด โอเค อ่ะแล้วก็ warp ต่อไปนะครับ warp ต่อไปนี่เรา ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือตีบอสได้เลยครับเราไม่ต้องไปตีนายพลแล้วเพราะว่าเราตีนายพลใน warp แรกแล้ว เคลียร์บอส2ตัวประตู warp เปิดเลย โอเคตามนั้น ผมเคย30เคย เคลียร์ประตูแรกอะ ไอนายพลอะแค่ตัวเดียว เราเคลียร์อันไอประตูที่3อีกตัวหนึ่ง แต่มันจะงงไง ก็เคลียร์ประตูแรกไปเลย2ตัวจบแล้วบอสมันก็จะเกิดรัวๆเลย ในดันนี้ โอเคจบ ง่ายๆผมรู้สึกว่ายิ่งดันเลเวลสูง ขึ้นไปอ่ะ การผ่าน การเดิน quest ไอ้การจบดันอ่ะมันจะง่ายถ้าไม่รู้แบบพลังของบอสนะ คือ tactic การจบดันอ่ะเราไม่ต้องมานั่งตีลูก ให้บ่อยๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวดัน40จะดัน40 50อ่ะจะใกล้เคียงกัน และก็จะสบายกว่า ดัน10 20 30หลายคนอาจจะชอบดัน40ดัน50ซะมากกว่า อ่ะต่อไปดัน40ดัน40เนี่ย ไม่ต้องทำอะไรมากครับ กระทืบบอสอย่างเดียว แค่นั้นจบกระทืบบอสอย่างเดียวครับ เราแค่อย่าตายก็พอถ้าเราลงโซโล่อะเราตายปุ๊บ คือจบเลย เป็นว่าเราจะเอา cash ทุบนะตัวเองอ่ะ แล้วก็เสียตังค์ไงแต่ถ้าลงกับเพื่อนหรือลงกับคนอื่นนะครับก็เขาก็สามารถชุบเราได้ เขาจะ หวังว่าเขาจะชุบเรานะ <laughs> อ๋อแล้วข้อดีกับของการลงกับเพื่อนอ่ะหรือว่าทีมนะของคนอื่นนะครับ เวลาเราหลุดอ่ะเราสามารถเข้ามาจอย ได้กลับมา ดันเดิมเลยนะ อันนี้ที่ผมเคยเจอมานะ ผมลงคนอื่นแล้วผมหลุดผมรีบกดเข้ามาปุ๊บมันกลับเข้ามาดันเดิมว่ะ ก็คือเพื่อนยังตีบอสอยู่เว้นว่าเพื่อนจะจบดันไปแล้วอันนั้นก็คือเราก็ซวยไป แต่ถ้าลงคนเดียวคือหลุดแล้วหลุดไปเลย คือเสียดันฟรีเสียรอบฟรี ฉะนั้นก็ ทำใจเนาะถ้าเกิดหลุดแล้ว ลูกน้องแค่โดนลูกน้องมันลุมก็จะตายแล้ว โอเคจบด้าน40ครับ ก็ ง่ายกว่าไหมเหรอมันก็ ไม่ยุ่งยากเนาะเหมือน ของดัน แต่เวลต้นๆเนาะ ไม่ต้องมานั่งตีลูกน้อง ของเต็มเดี๋ยวผมเคลียร์ของก่อน ขอเคลียร์ของแป๊บนึงนะครับ โอเคเราไปกันต่อดัน50ดัน50ครับก็จะเหมือนดัน40แต่ง่ายกว่าง่ายหมายถึงว่าการข้ามแต่ละ stage อะง่ายกว่า แต่ทีนี้คือดัน50ก็จะโหดตามเลเวลเนาะมอนบอสอะไรอย่างเงี้ยใครที่ของยังตีบวกไม่เยอะนะครับก็ ลงกับคนอื่นลงกับปาร์ตี้อื่นหรือลงกับเพื่อนดีกว่าครับผมแนะนำเนาะ โอเค มาครับ อันนี้เราเดินเลย stage แรก เฮ้ยกระตุก stage แรกก็คือ เดินเข้ามาเจอบอสเลยครับ ข้อดีก็คือ ผมว่ามันไวถ้าเราตีแรงมันไวมากพอฆ่าบอสเสร็จ warp เลยแต่ข้อเสียถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งตัวครับถ้าเราลงคนเดียวไม่ได้ตั้งตัวก็อันตรายนิดนึงนะเพราะว่า มันจะ warp เลยเราไม่สามารถแบบรอ warp ได้เมื่อบอสตายปุ๊บเดี๋ยว รอดูนะครับเดี๋ยวพอบอสตายปุ๊บแม่ง warp ผมไปเลย เรา warp ไม่ได้ไปบางที warp ไม่ได้ไปเจอแต่ลูกน้องเจอบอสเลย เนี่ย warp เลย เดี๋ยวเราเจอบอสเลย ดัน50ก็จะประมาณนี้ซึ่ง ถ้าสมมุติเราตีบอส อย่างเช่นผมตีบอสตัวนี้อยู่ใช่ไหมแล้วเลือดเราไม่เต็มหรือว่าโดนตีหนักๆเลยอะ แล้วมันยังปั๊มไม่ทันหรือว่าฮิวลูกน้องฮิวไม่ทันแล้ว warp ต่อไปอะโอกาสตายเยอะมากๆอย่างเช่นผมตอนนี้ ลูกน้องมันฮิวไม่ทันแล้วแต่ ผมไปโซนไปเปลี่ยนนางรำแล้วค่าคุมไม่พอเลยนะ เนี่ย warp เลย มันจะมีพักแค่ช่วงใกล้ๆบอสใหญ่ครับรอบเดียวเลย ให้เราเซตยาเซตของ นี่พัก ก็คือเรา มานั่งเพิ่มเลือดได้ <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปใส่นางรำอีกตัวหนึ่งไม่ไหว มันฮิวไม่ทัน โอเค โอเค ก็รัน50จบไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับของทุกๆดัน ว่าเรา การผ่านดันแบบไว ว่องไวจะเป็นยังไงก็อย่างที่ผมบอกคือดันที่เวล10 20 30อ่ะมันจะมีการตีลูกน้องที่แอบแฝงอยู่ในแบบหมู่เดียวกันเนาะส่วน40อ่ะจะเคลียร์บอสอย่างเดียวเลย ความไวก็คือของเรานั่นเอง ของเราบวกเยอะตีแรง ถึก ก็คือผ่านบอสได้ไว ดัน50ก็คล้าย40ครับก็คือเน้นของ ไม่ต้องมี trick ตีลูกน้องอะไรก็คือจบที่การเราตีแรง เราถึกเรายืนได้นานนะไม่ต้องแล้วก็อย่าพยายามถ้าลงโซโล่แบบผมก็ ถ้าตายมันก็จะ เสียรอบไปเลยนะครับก็ระวังกันด้วยเนาะเตรียมยากันด้วยครับ คลิปก็ มีเพียงแค่นี้นะที่จะมาสอนกับ ผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่ทราบนะครับยังไงก็ขอบคุณ ที่รับชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ Coconut นะจ๊ะ สวัสดีครับผม